ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK Jaguarfarm กับพามาชมผลงาน KF 31 นะครับผมอ่ากระดูกใหญ่ลำโตดีโค้งสร้างดีสวยนะครับ แผงข้อหนาตะนอกดีใส่ได้นะครับผม
ไง
ฉีดกระชับนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับแม่นี่นะครับ อายุได้จักเดือนแล้วครับคุณพ่อ
สามเดือนเลย
สามเดือนสามเดือนถ้วนเตะ อ่าอายุสามเดือนนะครับผม นี่ครับใบหู ดูลักษณะ KF เลยครับเฮ็ดเขาได้จักมือแล้วครับสองมือดิ
สองมือนี้
อ๋อทำเขาได้สองวันนี้นะครับ ลูก KF 31 นะครับ ตัวนี้ อายุสามเดือนนะครับ บันท้ายดีนะครับ บันท้ายดี กระดูกใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่ได้พ่อเลยครับ พ่อนี่หนังหนานะครับ ไปลงไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นเออ
มันก็จะออกมานี่แหละ
ไปพุ่นลงไปมองโล่งๆพุ่นไป ก็มันมันเชื่อมันเชื่องดีได้ไหนเนาะถ้าบ่เฮ็ดเขามันยังจะเชื่องคัก นี่ครับผม
มันจะออกมานอก มันเคยกระโดดออกตัว
ไม่ต้องออกมาลูกอย่างนั้นแหละไปนู่นไปนู่นไปที่โล่งๆไปไปยืนโชว์ตัวสวยๆเออนั่นแหละ นี่ครับพี่น้องผู้ใดผสม KF 31 ไว้ครับนี่แหละครับ ผลงานเขาครับ ให้ลูกดีนะครับ KF 31 อ่า เม็ดสีก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ครับ เม็ดสีได้ ได้อยู่นะครับ เม็ดสีตัวนี้บ่จางนะครับบ่จาง ถือว่าไปเข้มอยู่นะครับ แดงไปเข้มอยู่ในกล่องอาจจะบ่เข้มปานใดเนาะพี่น้องเนาะ จะโตแท้ก็ทรงไปเข้มๆอยู่ครับหน่อยนึง นี่ลักษณะ KF 31 นะครับ เหลี่ยมโตดีตะนอกดีครับพี่น้อง ว้าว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  ว้าวน่ะฮาวอ่ะ บันไทยดีดีพี่น้องเลยบานตึ๊บเลย อย่าไม่ออกไปตี
ออกก็ได้เดี๋ยวมันก็ออกเราเปิดประตูนี่ก็เล่นพวกแล้ว
<laughs> มันจะไปทั่วป่ะล่ะ
บอก
ไปปุ่นอ่ะเพิ่นเปิดประตูแล้วไปไหมลูก
มาหนูหนูเร็ว
อ่ะอ่า ไปเร็วเดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกที่ไอ้ซุปเปอร์เอ็กน้ำนะครับมีลูกซุปเปอร์เอ็กน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับลูกซุปเปอร์เอ็กครับพี่น้อง ยืนคู่กันก็ลูกซุปเปอร์เอ็กนะครับพี่น้อง อ่าได้จักเดือนแล้วครับ ลูกซุปเปอร์เอ็ก อ่าสี่เดือนครับสามเดือน
เออ
ห่างกันหนึ่งเดือนนะครับ สูงซ้ำๆกันเลยพี่น้อง KF 31 ได้เรื่องกระดูกโครงสร้างนะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ แพ็คคู่ครับแพ็คคู่ เจ้าของเพิ่นยังบ่ทันเปิดราคานะครับพี่น้องเนาะยังบ่ทันยานมนะครับผมเดี๋ยวยานมเดี๋ยวจะพามา อัปเดตนะครับ อัปเดตว่า จะได้แบ่งเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่นะครับรอให้เขายานมกันนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีเปิดราคานะครับ ยังบ่ทันเปิดราคานะคุณพ่อเนาะ เออยานมจังว่ากันแม่นเหรอ ยานมจังว่ากันครับ พี่น้องโคนหางอันนี้ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับพี่น้อง ไงครับเมืองดากครับ ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์พี่น้องดากไงโบดเข้มดีเดี๋ยวให้เบิ้ง KF นี่ครับ ก้นถ่ายไงคือกันนะครับแต่ลูกเอ่อ KF 31 จะได้โครงสร้างใหญ่กว่านะครับพี่น้อง
คือนั่นเปิดกินอาหารแล้ว
ตัวได้กินเป็นละ
กินอาหารก็คือกู
เออเริ่มกินอาหารเป็นทั้งคู่แล้ว นะครับ
ไปดู ก่อน
เมืองครับลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ หนายนคักดีครับพี่น้องเม็ดสีเข้มมากครับ นะครับ หนายนอุยเลยเลย มันบาดจูงให้มันยางให้ได้ปะมันไปกินหญ้า โชว์ความงามจักหน่อย
มาดูหอมจานถอย
เออเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นจูงโชว์ความงามให้นะครับ
มามานี่
เออเดินเธอสวยเลยลูกนี่ครับพี่น้อง นี่ครับหนังหนานะครับพอปั่นกับลูกซีไว้เลยครับผม แต่บันทายนี่เด็ดมากครับผมบันทายได้พอมาเลยครับซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ นี่อายุสี่เดือนนะครับพี่น้อง
เออแบบ
อายุสี่เดือนนะครับ <laughs> กี่เดือน เชื่องครับผม จับได้บายได้ครับ แต่เป็นว่าเด็กน้อยกับยางบนเนี่ยไปฟังแผ่นหลังพี่น้องเพิ่น ว่าเม็ดสียางเข็มปะ ลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะครับผม ผู้ใดที่ผสมอยู่กะ เห็นเห็นได้กับเนื้อบรรทายนี่เด็ดแล้วนะครับลูกซูเปอร์เอ็กซ์ เออได้เบิ้งลูก KF ครับ นี่ครับลูก KF สามหนึ่ง เด็ดขึ้นกันครับพี่น้อง เข้มไหมไปออกไปลูกไป โอ้ อ่า นี่ คู่นี้นี่ผู้ใดอยากได้นี่ต้องรอยานมนะครับผมอีกแค่ประมาณจักเดือนยานมอ่ะ
อ่าหกเดือนนี่แหละ
หาหกเดือนพุ่นเรือ ปาด ก็กินโดนเนี่ยนม
เอาอีกแค่หกเดือน
โอ้ให้มันยาเจ็ดเดือนแปดเดือนคุณบอก
ไอ้หลังมันมีอะไรก็
โอ้ครับ เนี่ยครับเพิ่นบอกว่ารอเป็นยานมก่อนเพิ่นจังจะเปิดราคาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คู่นี่ครับ ลูก KF สามหนึ่งกับลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ งามทั้งสองเลยครับพี่น้อง ถ้าเรื่องโค้งสร้างกับ KF สามหนึ่งนะครับเนื้อจะมาที่หลังนะพี่น้องเพราะว่ามันกระดูกไงนะครับส่วนซูเปอร์เอ็กซ์เนื้อจะมาเร็วเนื้อหนึ่งนะครับเนี่ยครับ นี่ แดดร้อนนิดนึงนะพี่น้องเนาะ นี่นี่มีลูกตัวใดอีกว่าที่เด็ดเด็ดดิ
บ่
บ่มีมีสองตัว
นี่แค่นี้เหรอออกออกสามตายตัวนึงนี่วะ
อ่าอันนี้กัน ฮะ
ลูกตัวนั้นน่ะตายลูกบอกหาเก้าซีน่ะ
หาเก้าซี่ตายตัวนึง
เออมันได้เดือนนึงก็ตายพอดี
มันคือตาย
มันเป็นโรคสะกิดนี่แหละ
อ๋อตายย้อนโรคลัมปีกิน
อ่า
<laughs> ครับ ตายตัวหนึ่งครับเสียดายเนาะ ให้ลูกงามพร้อม
ตัวแม่คือกันแต่ว่า
ตัวแม่คือกันพร้อมอืม
มันไม่เข้มก็มุ้ง
อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะพี่น้องมีหญ้านะแล้วก็เสริมอาหารนิดหน่อยนะครับยามแลงนะครับ นี่ อันนี้แม่มันอันนี้แม่ลูกซุปเปอร์เอ็ก
เออ
อันนี้ตัวนี้แม่ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับแม่ของซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับ ส่วนตัวนี่แม่ของ KF 31 นะครับแม่ของ KF 31 นะครับพี่น้อง เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง แม่อันนี้เป็นสายเชือกแฝดเนาะ สายเชือกแฝดครับผมมีมีแฝดคู่ของเขาครับอยู่ฝั่งคุณ ครับเดี๋ยวเบิ่งบันไทยครับพี่น้อง แพ็คคู่เท่าไหร่เนี่ยเปิดราคาด้วย
บ่เปิดหรอก
บ่เปิดอ่ะ <laughs> คุณพ่อเพิ่นบ่เปิดอ่ะ
มันต้องขาย
จะเอาเท่าไหร่ลองว่ามาแพ็คคู่ยานมเนี่ยสองตัวเนี่ย
โอ้ยบ่ว่าบ่ทันว่า
บ่ทันว่า
เออให้มันไล่ยาน้องบ้านนั่น
บ่ยอม ให้มันยานมกันโอ้
เอ อยี่บอกกับแม่ยี่ไปบอกกับแม่มันขายอ่ะ
เอ อ
ตอนนี้บ่ทันว่าดอกกำลัง
ถ้าจะขายนี่ต้องบอกผมคนแรกนะเดี๋ยว
เออ
เอฟ ซี ผมจะได้มาซื้อ <laughs> นี่ครับผมสุดยอดครับ
กูเหลือแล้ว
บันทายครับผม
ว่า ใช่พอเสียตัวลูก
คนนะครับเบิงบันทายดีทั้งสองตัวพี่น้อง อันนี้ลูกซุปเปอร์ครับบันทายมาแล้ว อายุสี่เดือนอันนี้อายุสามเดือนบันทายกำลังมาเลยครับแต่ดากบานทุกตัวครับผม นี่ตัวนี้ก็เป็นลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ขึ้นกันนะพี่น้องเป็นพี่ของ ตัวลูกซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับผม นี่ นี่อันนี้ก็นี่นี่นี่นะครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ช่อง JGK Jaguarfarm นะครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ